ภายใต้ความนิ่งเงียบเขาคิดอะไรอยู่ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน สี่ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดินมาครบทั้งสี่ธาตุ พลังงานชัดเจนมากๆว่ารอคอยคนในใจนะคะ ยังคงรอคอยคนของใจ ยังคงเก็บหัวใจไว้ให้เขา รอคอยเขาหวนคืน รอคอยเขากลับมา แม้ตอนนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน มีช่องว่างระหว่างกันยังไงก็ตาม หัวใจที่มีให้นะคะ ยังคงเก็บไว้ให้เขา ยังคงรัก ยังคงหวังดี ยังคงปรารถนาดี แล้วก็รอคอยให้เขากลับมาด้วยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว แม้จะนิ่งเงียบ แม้จะเงียบหายกันไป คุณก็ยังคงยินดีที่จะรอ แล้วก็ยังคงรอคอยเขาอยู่ด้วยหัวใจที่มีความหวังด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่คุณรอคอยนั้นเขาจะเป็นใครนะคะ พลังงานจะตรงกับคนที่อยู่ในใจของคุณบ้างไหมนะคะ เด็กถือดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกัน เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา โลกส่วนตัวสูง ไม่สุงสิงกับใคร รักสันโดษนะคะ มีความคิด มีแนวคิดเป็นของตัวเอง เป็นคนเก่ง มีความสามารถ แต่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร โฟกัสที่หน้าที่การงานการสร้างฐานะนะคะ มีความดื้อรั้นเอาแต่ใจ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วย ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนคนโสดนะคะ อาจจะโสดไม่สนิทโสดมีคนในใจโสดคิดถึงใครก็ได้ แต่ว่าสถานะที่ คนได้พบเจอคนได้เห็นอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนโสด มีสีไม้ขึ้นมาด้วย เป็นคนที่รักใครรักจริงแล้วก็รักมั่นคงนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในใจของเขาตอนนี้ก็ได้ คนที่เขาตามมองตามส่อง แอบมองแอบส่องอยู่เงียบๆนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าภายใต้ความนิ่งเงียบนั้น เขาคิดอะไรอยู่นะคะ ภายใต้ความนิ่งเงียบเขาคิดอะไรอยู่ ขอไพ่เปิดใจเขาที รอคอยเฝ้ารอนะคะ คิดถึงเรื่องราวในอนาคต วางแผนเกี่ยวกับเรื่องราวในอนาคต สร้างครอบครัวนะคะ คนที่อบอุ่น คนที่เขาอยากอยู่ด้วยนะคะ สร้างฐานะของตัวเองนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ให้ ชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ควีนถือไม้นะคะ นิ่งๆเงียบๆเก็บซ่อนความรู้สึกนะคะ ไม่แสดงออกทำเหมือนไม่แคร์ทำเหมือนไม่สนใจแต่ลึกๆภายในใจ วางแผนถึงอนาคตสิ่งที่เขาอยากทำแล้ว ตอนนี้นะคะอาจจะเป็นสถานะของคนที่ยังไม่พร้อมนะคะ การเงินไม่พร้อมหน้าที่การงานไม่พร้อมความมั่นคงยังไม่พร้อมนั่นเองนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเหมือนจะบ้างาน เหมือนไม่สนใจ เหมือนไม่ได้แคร์ใครรอบข้างแต่ลึกๆภายในใจวางแผนอนาคตของตัวเองเป็นขั้นเป็นตอนมากๆนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ปากไม่ตรงกับใจเท่าไหร่ ปากบอกไม่แคร์ แต่ว่าในใจก็คือคิดถึงนะคะ คิดวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็ทุกเรื่องราวนะคะ ที่จะตัดสินใจหรือว่าที่จะลงมือทำก็คือมีคุณอยู่ในแผนการนั้นตลอดเลยนั่นเองนะคะ หากว่าตอนนี้นะคะ คุณมีคนที่อยู่ในใจ มีการนิ่งเงียบจากกันไป พลังงานของคุณชัดเจนว่ารอคอยเขาอยู่แล้วก็ยังคงรักยังคงหวังดีกับเขาอยู่ พลังงานของตัวเขาเองแม้ว่าจะนิ่งๆเงียบๆทำเหมือนไม่แคร์ทำเหมือนไม่ใส่ใจ ลึกๆในใจนะคะ หัวใจยังคงมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามานะคะ แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้คนที่อยู่ภายในใจนั้นออกจากหัวใจตัวเองเช่นกัน ยังคงรักยังคงรอยังอยากให้เป็นอนาคต แล้วก็มีการวางแผนไปจนถึงอนาคตหากว่าเขามั่นคง หากว่าเขามีชีวิตที่ดีขึ้น เขาก็ยังคงนึกถึงคุณอยู่นั่นเองนะคะ ทุกสิ่งที่ทำอยู่ในตอนนี้ ทุกเรื่องราวที่ทำอยู่ในตอนนี้ ก่อนจะตัดสินใจอะไร ก็ยังคงนึกถึง ยังคงคิดถึงคุณอยู่ ยังคงมีคุณอยู่ในแผนการของเขานั่นเอง ภายใต้ความนิ่งความเงียบที่เขาเป็นอยู่ ทุกๆการตัดสินใจของเขา ก็ยังคงมีเรื่องราวของคุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเสมอนั่นเองนะคะ